ครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวเรื่องของโควิดเกือบทุกวัน แต่ว่าเรื่องของการรักษาผู้ป่วยด้านต่างๆนี่ก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าการบริหารเตียงโรงพยาบาลจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าคนที่ป่วยด้วยโรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคปอดธรรมดาที่ไม่เกี่ยวกับโควิดหรือว่าโรคที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกผลกระทบไปด้วย แต่ว่ามีหลายๆเรื่องเทคโนโลยีก็เข้ามาช่วย วันนี้จะไม่พูดเรื่องโควิดแต่จะพูดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยในประเทศไทยซึ่งผมเชื่อว่าน่าสนใจและก็ได้ข่าวว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้นำเอาเทคโนโลยีทางด้านศัลยกรรมมะเร็งเต้านมที่จะทำให้การทำลายเซลล์มะเร็งนั้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นที่สำคัญคือเกือบจะเรียกว่าไม่มีแผลและอาจจะมีแผลเล็กมากเล็กขนาดที่ว่าเราไม่เคยคิดว่าเอ๊ะทำได้จริงๆหรือไม่ผมชวนคุณหมอศศิธรสุจริตธนการครับแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านศัลยศาสตร์มะเร็งเต้านมมาเล่าให้เราฟังว่าเทคโนโลยีใหม่นี้ผมได้ข่าวก็รู้สึกทึ่งว่าเออเดี๋ยวนี้มันถึงจุดนั้นแล้วมันจะทำให้การผ่าตัดมะเร็งเต้านมนั้นเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆความกังวลเดิมก็อาจจะหายไปเลยครับสวัสดีครับคุณหมอศศิธรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมได้ยินว่าตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่เรื่องของการผ่าตัดมะเร็งเต้านมที่บอกว่าใช้ความเย็นติดลบทำลายก้อนเนื้องอกไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเจ็บเล็กน้อยและที่สำคัญคือแผลเนี่ยเล็กมากแค่สามมิลเท่านั้นจริงเหรอครับคุณหมอศศิธร
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cryo ablation นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะ โดยการใช้ความเย็นจัดเนี่ยมาทำลายตัวเซลล์เนื้อเยื่อหรือว่าก้อนเนื้องอกพวกนี้นะคะ
อืม
โดยตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่แบบเป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็ง
อืม
ก็ได้ผลดีแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นมาตรฐานแล้ว
ครับ
นะคะ โดย เอฟ ดี เอ เนี่ยก็ approve แล้วค่ะแต่ว่าส่วนสำหรับมะเร็งเต้านมเนี่ยเรายังมีการศึกษาวิจัยแล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับงานวิจัยเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันได้ผลใกล้เคียงกับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมค่ะ
อืม ครับเรามาใช้ในเมืองไทยเล่นครับที่บำรุงราษฎร์
ตอนนี้ของที่บำรุงราษฎร์เนี่ยก็เริ่มนำมาใช้ในคนไข้ที่เป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมแล้วค่ะ
ที่ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่มะเร็งใช้สำหรับทำอะไรบ้างจี้เป็น
ที่ สำหรับก้อนเนื้อ
เข้าไป อ๋อครับก้อนเนื้อธรรมดาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นพวกเนื้องอกที่คนไข้แบบว่าไม่ต้องการจะผ่าตัด แต่ว่าก็อยากจะรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าการมีก้อนเนื้องอกที่เต้านมของคนไข้เนี่ย บางทีก็ทำให้คนไข้วิตกกังวล จะต้องมา
ใช่
follow up แล้วคนไข้ก็ถ้าเกิดก้อนโตขึ้นเขาก็กังวลอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ
ครับแล้วที่ เอฟ ดี เอ ของอเมริกาเนี่ยที่เขาอนุมัติเนี่ยหมายถึงการใช้สำหรับมะเร็งเต้านมแล้วเหรอครับ
ค่ะ สำหรับตัวก้อนเนื้องอกค่ะที่ไม่ใช่มะเร็งใช่ค่ะ
ก้อนเนื้องอกธรรมดา ครับ
อันนี้เนี่ยสำหรับเอ่อก้อนเนื้องอกธรรมดาเนี่ยจริงๆ เอฟ ดี เอ approve ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แล้วค่ะ
อ๋อเหรอเออแล้วเราเอามา
ใช่ค่ะ
เมืองไทยเราล่ะเมืองไทยเราใช้ตั้งแต่ปี
เมืองเมืองไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วทางบำรุงราษฎร์ก็ได้นำมาเข้ามาใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะก็เราก็เริ่ม
อืม
process กันมาเรื่อยๆค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนไข้จำนวนหนึ่งที่ได้รับการทำ cryoablation ในการรักษาก้อนเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งสำหรับคนไข้ไปบางส่วนแล้ว
อืม
คนไข้ก็ทุกคนก็ประทับใจดีค่ะ
เช่นอะไรบ้างก้อนเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยแต่ตามทุกส่วนของร่างกายใช้ได้หมดเลยเหรอครับ
ค่ะ เอ่อส่วนหมอเนี่ยหมอดูแลส่วนที่เต้านมนะคะก็เราก็เอามาใช้ที่เต้านมค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
อืม
ครับ
ค่ะ
และถ้าเป็นมะเร็งล่ะเรายังไม่ได้ลอง
ในมะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วของทางอเมริกาหรือว่าหลายๆประเทศนะคะเขาก็ได้รับเริ่มนำมาทำการวิจัยแล้วนะคะ
อืม
ในเฟสแรกที่เขาทำงานวิจัยของมะเร็งเต้านมเนี่ยเขาก็ทำการจี้เย็นแล้วก็ตามด้วยการผ่าตัดเพื่อจะตรวจดูว่าเซลล์มะเร็งมันตายไปหมดหรือเปล่า
อืม
ซึ่งได้ผลค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็พอในระยะถัดไปเขาก็เริ่มแบบว่าดูว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้มีผลทำให้ไอตัวจี้เย็นเนี่ยสามารถทำลายมะเร็งได้หมดก็จะได้ผลดีในก้อนที่มีขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือยังเป็นส่วนในการติดตามในระยะยาวอยู่ว่าตัวผลเนี่ยมันจะแบบว่าได้ผลเทียบเท่ากับการผ่าตัดเลยหรือเปล่านะคะ
อืม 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 ครับแล้วเวลามีเทคโนโลยีใหม่อย่างนี้เนี่ยแล้วยังไม่เคย ได้พิสูจน์ว่าทำจริงได้แต่ต่างประเทศทำได้เวลาเราเอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเราต้องมี ลักษณะคล้ายๆกับมีการทดลองในห้องแลบทดลองในคนจริงยังไงหรือเปล่า
ก็จริงๆแล้วไอ้พวกในส่วนที่มันเป็นผ่านในห้องแลบเนี่ยทาง บริษัททุกบริษัทที่ผลิตเครื่องมือพวกนี้เนี่ยเขาผลิตมาเขาเขาทดลองมาหมดแล้วค่ะทีนี้เราก็เป็นเฟสที่เป็น
ครับ อ๋อ
clinical study ก็คือการวิจัยในคนซึ่งถ้าถามหมอหมอก็คงจะแบบไป
อืม
follow ตามตัวการวิจัย
ครับ
ที่เขาเคยทำมาเพื่อจะดูทดสอบว่าในคนไทยเราใช้ได้จริงนะคะในบางส่วนเป็นแบบ
อืม
pilot study แล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาใช้ต่อแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเฟสถัดไปค่ะ
ถึงเฟสนี้เนี่ยคือแค่ใช้กับก้อนเนื้อที่ไม่ใช่มะเร็งก่อน
ถูกต้องค่ะ
ผลเป็นที่น่าพอใจ
ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ขั้นต่อไป
ค่ะ
ขั้นขั้นต่อไปจะเร็วช้าแค่ไหนที่เราจะสามารถช่วยคนที่เป็นมะเร็งเต้านมได้หรือว่ามะเร็งส่วนไหนก็ได้เนี่ยจะ
อืม จริงๆแล้วการใช้ cryoablation เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าคือมันมีหลายอวัยวะมากเลยที่นำไปใช้แล้ว
อืม
ทั้งแบบโรคตับหรือว่าต่อมลูกหมาก มะเร็งไตระยะต้น
อืม อืม
มะเร็งปอด คือต่างประเทศเนี่ยเริ่มเอามาใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ล่าสุดก็คือแบบใช้รักษาพวกแบบที่มีมะเร็งกระจายไปที่ที่กระดูกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เขาก็เอามาใช้เหมือนกัน อืมเพื่อลดบรรเทาอาการแล้วก็ลดการเจริญเติบโตของตัวก้อนค่ะ
อืมอืม อืมที่บอกไม่ต้องผ่าตัดนี่หมายถึงว่าสมมติมันอยู่ข้างในร่างกายเราเนี่ยเราจะจี้เข้าไปจี้เข้าไปยังไง
ค่ะ ใช่ วิธีการของเราเนี่ยก็คือจะฉีดยาชาบริเวณผิวหนังนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่เข็มนะคะ
ครับ
ตัวปลายเข็มเองเนี่ยจะมีตัว เอ่อ เป็นรูส่งผ่านทำให้ลิควิดไนโตรเจนจากเครื่องเนี่ยสามารถส่งผ่านหรือว่าใช้อาร์กอนก็ได้ค่ะ ส่งผ่านเข้าไปทำให้เกิดความเย็นภายใน เหมือนก็เซลล์ก็จะตายเหมือนแบบแมมมอธที่โดน freeze กระทันหันนะคะ ในยุคแบบน้ำแข็ง
ความเย็นแค่ไหนถึงทำอย่างนั้นได้
อย่างน้อยคือลบสี่สิบองศาค่ะ
ลบสี่สิบ
ก็จะทำให้เซลล์ตายอย่างกระทันหันได้ค่ะ
อืมแต่ความจริงในประวัติศาสตร์เรื่องไอ้ความเย็นจัดๆเนี่ยมันก็ใช้สำหรับรักษาโรคแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถามว่า cryoablation ไม่ใช่เรื่อง
เออใช่
ใหม่มากซะทีเดียวใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่าเคยได้ยินมาบ้างอะไรเงี้ยนะคะทีนี้
อืม
เอ่อ จริงๆแล้วเขามีการนำมาใช้ทางการแพทย์เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วค่ะ
อ่าใช่มันแบบห้าสิบนะแล้วทำไมมันใช้เวลายาวนานแค่ไหนถึงมามาวิจัยเรื่องมะเร็ง
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ก็แต่ก่อนเขาอาจจะใช้ในกรณีที่เป็นแบบ เอ่อ รอยโรคที่บริเวณผิวๆ
ใช่
ที่เป็นแบบตัวก้อนด้านนอกอะไรเงี้ยค่ะ พอต่อมาเรามีวิวัฒนาการเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เพิ่มขึ้น
อืม
มีการแบบ
อื ม
พัฒนาเรื่องการทำให้เข็มสามารถส่งผ่านความเย็นเข้าไปข้างในร่างกายได้ ก็จะนำมาใช้ในอวัยวะอื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมครับ เอาง่ายๆผมเปรียบเทียบแบบที่แบ่งชาวบ้านเลยนะว่าเรามีหูดเนี่ยเรามีหูดอยู่ตรงผิวหนังเราเนี่ยเป็นก้อนๆแล้วผมก็เคยเอาไปจิ้มจี้ออกแต่มันไม่ใช่แค่ความร้อนใช่ไหมอันนั้น
ค่ะ อืม อันนั้นเป็นจี้ความร้อนค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นจี้แบบว่าผิวๆนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเหรอ อ๋อ ความร้อนใช่ไหม เออผิวผิวใช่ใช่ใช่ อ๋ออ๋อ
แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นความเย็นแทน ซึ่งความเย็นเนี่ย
อืม
เวลาสมมติว่าเราไปแตะผ่านแบบสมมติผิวหนังเราไปแตะกับน้ำก้อนน้ำแข็งเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่อง
ครับ
เย็นก็คือชา มันไม่ค่อยรู้สึก
ชา
ใช่ทำให้
ใช่ เออเออ
ผลมันจะค่อนข้างดีกว่า ถ้าเกิดเทียบกับว่าเราใช้ความร้อนมัน มันก็คือ มันก็คือเจ็บอยู่ดี
ใช่ใช่แต่ว่าความร้อนมากหรือความเย็นมากเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีผลกับ เนื้อ ก้อนเนื้อต่างกันยังไง
ค่ะ ตัวการใช้ความร้อนจริงๆก็มีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เป็นค่ายการใช้ความร้อน ซึ่งการใช้ความร้อนเนี่ย
อืม
ส่วนที่ทำให้เกิดเซลล์ตายอะค่ะ มันจะทำให้ตายแล้วก็สลายไป คือโปรตีนมันก็จะโดนทำลายไปด้วย
ใช่
ทำให้มันมีการสูญเสียปริมาตรไป
ใช่
แต่การจี้ความเย็นคือเราไปทำให้เซลล์ตรงนั้นตาย
มันตาย
แล้วก็ฟรีซอยู่ตรงนั้น
มัน เอ่อฟรีซฟรีซมันแต่ความร้อนทำลายมันแต่ความเย็นมันไปฟรีซมันหยุดฉะนั้นมีอะไรที่มันอยู่ในนั้นมันก็ตายแล้วก็
ค่ะ ใช่ ใช่ถูกต้อง อยู่ในนั้น
แช่แข็งแช่แข็งไปเลย
ใช่
แล้วมัน
ใช่ค่ะ ถูก
พอความเย็นนั้นหายมันไม่กลับมาไม่ฟื้นกลับมาใช่ไหม
ก็พอเซลล์ตายแล้วค่ะ ปกติแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีกระบวนการทำลายเก็บกินซากเซลล์ส่วนที่ตายไปนะคะก็ทำให้ตัวเนื้องอกมันจะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ
อืม
โดยที่ไม่ได้ทำทำลายอย่างรวดเร็ว ทำให้คนไข้ก็จะไม่ได้สูญเสียปริมาตรบริเวณส่วนที่เราจี้ทำลายตรงนั้นไปด้วยความเย็น
อืม ใช่ใช่
อืม
แต่นั้นกลับมาพูดถึงกรณีที่เราใช้ความเย็นนี่สำหรับเนื้องอกที่ยังไม่ใช่มะเร็งเนี่ยแต่ถ้าเราสมมติเป็นมะเร็งแล้วมันก็ตอบโจทย์เดียวกันคือแผลก็จะเล็กมากใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จริงๆแล้วต้องเท้าความก่อนคือหมอเนี่ยไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นมาประมาณสองปีค่ะเพื่อจะไปดูเรื่อง
อ่า ครับ
cryo ablation นะคะ
อืม
ก็คุณหมอที่ตามไปดูเนี่ยก็คือคุณหมอชื่อคุม่านะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่แบบระดับ worldwide เลย เขาทำ cryo ablation เฉพาะสำหรับมะเร็งเต้านม ค่ะ
อ๋ออืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็ทำเรียก process ก็คือคล้ายๆกันเลย เหมือนกันเลย ไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าปริ-
ครับ
ปริมาณของตัวก้อนไอซ์บอลอาจจะต้องใหญ่ขึ้นกว่านั้นค่ะแล้วก็เขาก็ตรวจติดตามคนไข้ของเขา
อืม อืม
ปรากฏว่าคนไข้ในกลุ่มของเขาเนี่ย เอ
อืม่
อ ตัวมะเร็งการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งของบริเวณแถวๆนั้นเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือใกล้เคียงกับการแบบผ่าตัดได้เลย
แปลว่าที่ญี่ปุ่นเขาใช้
แต่เขาก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะ
ยังใช่ไหมแต่ว่าที่ญี่ปุ่นแปลว่าเขาใช้สำหรับ เอ่อเรื่องเนื้อมะเร็งแล้วเอามาในเต้านมแล้วอ๋อ
มะเร็ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็น
ฉะนั้นทำไมเราไม่กล้า ยังไม่
ไม่ได้เป็นแบบวิธีมาตรฐานนะคะ
ใช่ใช่ แต่อย่างนั้นเขาเขาต้องผ่านการรับรองอะไรล่ะที่ญี่ปุ่น
จริงๆแล้วเป็นแบบคนไข้แบบ looking for เพื่อจะหาคุณหมอที่ทำด้านนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วใน กลุ่มพวก insurance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ได้ cover
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาอย่างอย่างอย่าง
ไม่ได้ครอบคลุม ใช่ค่ะ แต่ว่า เนื่องจากว่าคนไข้ก็จะเห็นประโยชน์ว่าแผลเล็ก คือคนญี่ปุ่นเขามีความ concern เรื่องเกี่ยวกับแบบการมีแผลที่เต้านมค่อนข้างมากค่ะ
อ่า อ๋อก็เลยนั่นช่วยได้สมมติว่ามีคนไข้มะเร็งเต้านมมาหาคุณหมอศศิธร
อืม ใช่ค่ะ
แล้วบอกเนี่ยได้ข่าวว่าคุณหมอไปดูงานที่ญี่ปุ่นไปเรียนมาทางนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อทำให้ทำให้หนูหน่อยจะทำไหม
ถ้าเป็นหมอหมอก็จะแนะนำก่อนค่ะว่าอ่าแล้วอันดับขั้นตอนเป็นยังไงบ้างการรักษาด้วยวิธีมาตรฐานมีอะไร
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติคนไข้ไม่ต้องการการรักษาที่เป็นมาตรฐานจริงๆ
อืม
คนไข้ก็ต้องเข้าใจเรื่องข้อจำกัดของการทำอันนี้
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขา accept ได้หมอก็ทำให้ได้แต่ต้องบอกว่ามันมีข้อจำกัดและยังไม่ได้เป็นวิธีที่เป็นมาตรฐานซะทีเดียว
ครับ ใช่
ค่ะ
อืม
ยังเป็นอยู่ในเฟสการทดลองอยู่ค่ะ
อืมอืมแต่ว่าก็หมายความเล่าให้เขาฟังก่อนสมมติว่าเขา
ใช่ถูกต้อง
เขาก็อ่านเอ่อหนังสือติดตามข่าวแล้วเขาก็รู้ว่าเออต่างประเทศเพราะเวลาเราเป็นมะเร็งเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลใหญ่เลยยิ่งสมัยนี้นะ คนก็ค้น
ใช่ค่ะ
Google แล้วก็บอกโอ้ตรงนั้นทำอย่างนี้ได้ก็บอกหมอเนี่ยหมอสศิธรเนี่ยไปอ่านเจออย่างเงี้ยหมอเนี่ย ได้ข่าวว่าหมอก็ไปเรียนทางด้านนี้มานี่หมอแนะนำหน่อยเนี่ยก็จะพูดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคือเนื่องจากว่าหมอเป็นหมอในแผนปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นก็คือหมอก็ยังจะยึดมั่นกับวิธีมาตรฐานอยู่นะคะแล้วก็ส่วนวิธีอันนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าที่ไปเรียนเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าที่ไปเรียนเป็นเพราะว่า
ใช่ ใช่ อืม
สนใจเพราะว่าคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือปฏิเสธแบบการรักษาโดยการผ่าตัด
ใช่
ค่อนข้างเยอะเขาก็รู้สึกว่าการมีแผลการผ่าตัดจะกระจายจะทำให้ตายอะไรประมาณเนี้ยค่ะหลายๆคนเข้าใจว่าอย่างนั้นซึ่งพอปฏิเสธการรักษาการทำอันนี้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
มันวิธีใหม่ไหม อืม ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
เป็น option หนึ่งเป็นทางเลือกทางหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ความเสี่ยงมันจะมากกว่าแบบ conventional แบบเดิมไหม
ความเสี่ยงเนี่ยก็คืออย่างที่บอกค่ะเนื่องจากว่ายังไม่ใช่วิธีที่เป็นมาตรฐานซะทีเดียวนะคะคือตอนนี้เขากำลังแบบว่าทำงานวิจัยว่าอันไหนกลุ่มไหนบ้างที่สามารถจะใช้วิธีนี้ได้โดยเป็นวิธีมาตรฐานนะคะแต่ว่าเอ่ออันนั้นก็คือเป็นอีกระยะหนึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าความปลอดภัยของการทำเนี่ยภาวะแทรกซ้อนของการทำเนี่ยน้อยมาก
อืม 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 น้อยมากเลยน้อยมาก
น้อยมากกับการผ่าตัดเพราะว่าเนื่องจากว่าการทำวิธีนี้เนี่ยเราทำโดยการ
ไม่ ไม่ invasive อย่างนี้เรียก invasive ไหม
No ค่ะ อันนี้เรียกว่า minimal invasive ค่ะ
เออเออเออ
ก็เป็นอีก part หนึ่งค่ะ ของ minimal invasive ของการผ่าตัดเต้านมที่จะทำได้ค่ะ
ครับความจริงก่อนหน้านี้การผ่าตัดอย่างอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำแบบ non invasive มากขึ้นแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เช่นผู้ชายเนี่ยเอ่อเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยเขาก็ไม่ต้องผ่าแล้วนะเขาก็ใช้
อืม
เข็มจิ้มแล้วก็ minimal invasive เหมือนกันใช่ไหมครับฉะนั้นในอวัยวะส่วนอื่นๆของมนุษย์เนี่ยก็ได้ใช้วิธีนี้มากขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เนี่ยการทำ cryoablation ก็เลยเป็น
Operation
emerge อย่างหนึ่งที่เราจะศึกษาในหลายๆอวัยวะที่สามารถจะเป็นสามารถจะทำได้ค่ะ
อืม อืมอืมถ้าวิธีนี้นี่เอ่อเริ่มจะเห็นผลเนี่ยหนึ่งแผล เล็กมากสองไม่จำเป็นต้องนอนพักฟื้นโรงพยาบาลเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าอวัยวะอย่างของหมอที่เกี่ยวข้องก็คือเต้านมเนี่ย
อืม
โดยตัว procedure ที่ทำเลยเนี่ย หัตถการที่ทำเนี่ย แทบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยค่ะ เพราะว่าเราทำทั้งหมดโดยการฉีดยาชา
ฉีดยา
เพราะฉะนั้นคนไข้ไม่ต้องดมยาสลบ
อืม
บาดแผลเล็ก
อืม
โอกาสเรื่องเลือดออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะน้อย ภาวะแทรกซ้อนน้อยมากค่ะ
อืมอืมอืมครับครับ ก็เหมือนกับการผ่าตัดอะไรปกติแหละฉีดยาชา ก็จะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานเท่าไหร่เคยลองไหมครับ
ก็ไม่เกินประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของก้อน
อืม
แล้วก็อัตราการโตของตัวก้อนน้ำแข็งที่จะเกิดขึ้นค่ะ
แล้วหัตถกรรมความอ่าความสามารถของหมอเองในการความละเอียดละละเอียดอ่อนนะต่างๆนานายากไหมสำหรับหัตถกรรมอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคนี้ก็ต้องเป็นเทคนิคที่ในคนไข้ที่ เอ่อ ในคุณหมอที่สามารถทำหัตถการแบบว่าใช้เป็น minimal invasive แบบนี้ได้ ก็คือต้องมี hand eye coordination ที่ดี เพราะว่า
เออเออ
เรามองเห็น เราทำไม่ได้ เรามองเห็นจากอัลตราซาวด์ เพราะนั้นเราต้องแบบมือนึงทำ
ใช่
มือตาก็ต้องมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ต้อง
อันนี้ก็ต้องฝึกฝนพอสมควร
ใช่ค่ะ
อืมครับ
<coughs>
อ่าแล้วมันก็ไม่ทำลายเนื้อเยื่อโดยรอบๆด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นก็แปลว่าสำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยก็จะไม่กลัวพูดง่ายๆก็คือเสียทรงว่างั้นเถอะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ <laughs> บาดแผลข้างนอกก็แทบไม่เห็นเลย บาดแผลเล็กมาก
อืม
แล้วก็
อืม
ตัวรูปทรงที่ในระยะยาวก็ไม่ได้สูญเสียไป เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เราไม่ได้ใช้ความร้อน
อืม
เราใช้ความเย็น พอความเย็นเนี่ยมันไปจี้ทำให้มันแข็งปุ๊บ มันก็อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่ง ร่างกายก็จะค่อนข้าง
อืม
ค่อยๆสลายพร้อมกับการมีผังผืดมาสร้างใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เป็นการซ่อมแซมร่างกายส่วนปกติค่ะ
ครับครับ
เหมือนเราไปวิ่งชน แล้วก็อ่ะเป็น
อ๋อ
บวมๆนิดนึง หลังจากนั้นก็ยุบลงค่ะ
อ๋อครับ คุณหมอศศิธรเป็นเอ่อหมอทางด้าน มะเร็งเต้านมมายาวนานตอนนี้วิธีหลักเลยคือยังเป็นการผ่า
ใช่ค่ะ คือวิธีการผ่าตัดของมะเร็งเต้านมมันแบบมีมานานมากแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการมาตรฐานแล้วก็ยอมรับกันทั่วโลกก็คือการผ่าตัด
อืม อืม
ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่อาจจะมาช่วยทดแทนคนไข้กลุ่มนึงที่จะต้องรับการผ่าตัดได้ค่ะ
ครับ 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 มาณวันนี้สถิติของผู้หญิงไทยมะเร็งเต้านมนี้เป็นยังไงครับมันเพิ่มขึ้นหรือมันทรงตัวหรือมันลดลง
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยจริงๆแต่ก่อนเนี่ยเคยได้ยินว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิง
ใช่
ประเทศไทย แต่ว่าจริงๆตั้งแต่ปี สองพัน แล้วค่ะ
อืม
มะเร็งเต้านมแซงหน้าไป
เยอะเลย
เรื่อยๆ ถูกต้องค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับเพราะ
ค่ะเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราตรวจพบว่าส่วนหนึ่งสัมพันธ์กับเรื่อง เอ่อ ไวรัส เอชพี
อืม
วี
อืม
อ่า พอเรามีโปรโมชั่นว่า โอเค งั้นเราก็ป้องกันโดยการที่ให้วัคซีน
อืม ครับ
ค่ะ เรากลับมาสู่วัคซีนอีกแล้ววัคซีน
โอเค
เอช พี วี
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ก็จะทำให้คนไข้อุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปากมดลูกน้อยลงค่ะ
อืมอืม
แต่ส่วนมะเร็งเต้านมยังไม่มี
อืมยังไม่มียังไม่มีเอ่อ
ใช่ค่ะ
ทำไมจึงมี
<coughs>
incidence ของมะเร็งเต้านมในผู้หญิงไทย สูงขึ้นขนาดนี้ มีงานวิจัยอะไรชัดเจนแค่ไหนครับ
ก็ ค่ะ จริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันทำให้พบมากขึ้น เป็นเพราะว่ามีการตรวจคัดกรองมากขึ้นค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเอเชียคนยิ่งโดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ยเรากลัวมากกับการไปหาหมอจะต้องเปิดหน้าอกให้คุณหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ อ่า จะ
พอในปัจจุบันเราตรวจคัดกรองมากขึ้น
แล้วก็วิธีการตรวจก็ง่ายขึ้นเจ็บน้อยลงใช่ไหมครับ
วิธีการตรวจในปัจจุบันก็จะทำเป็นแมมโมแกรมอัลตราซาวด์พอว่ามีการทำอันนี้มากขึ้น เราก็จะตรวจรอยโรคที่มีขนาดเล็กๆเนี่ย
อืม
ได้เร็วขึ้นค่ะ
อืมอืมครับครับ
ค่ะ
จำนวนที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ อ่าววิธีการคำแนะนำของคุณหมอต่อคนไข้คือยังไง ปฏิบัติตัว
ใน ผู้หญิง ที่อายุมากกว่า
อืม
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ก็ควรจะตรวจเต้านมด้วยตัวเองทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ
อืม
แล้วก็พออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปก็แนะนำให้ตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ค่ะปีละหนึ่งครั้งค่ะ
อืม อืมวิธีป้องกันล่ะวิถีชีวิตอาอาอาหารการกิน เอ่ออุปนิสัยประจำวันเนี่ยต้องทำอะไรยังไงถึง ลดโอกาสที่จะเป็น
โอเค ทีนี้พอถามถึงโอกาสที่จะเป็นเราก็ต้องเข้าใจเรื่องปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมก่อน หรือว่าก้อนเนื้อของเต้านมด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่า ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสาม part หลักๆ ก็คือหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมน
อืม
ฮอร์โมนส่วนหนึ่งเราควบคุมไม่ได้
อืม
ที่ผลิตมาจากรังไข่ อันนี้เราตัดทิ้ง
อืม
<laughs> เพราะว่าเราคุมไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ อืม
เนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อยาฮอร์โมนที่จะสามารถรับเข้าไป การทานพวกเอ่อยาคุมกำเนิดหรือฮอร์โมนโดยไม่จำเป็นไม่มีข้อบ่งชี้อันนี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยง
อืม
นะคะ โดยเฉพาะกินยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เป็นไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์
อืม
การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าการได้รับการฉายแสงมาก่อน ซึ่งอันนั้นมันก็ควบคุมได้บางส่วน ก็ลดแทนแอลกอฮอล์
ครับอืม
นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยเสี่ยงด้านครอบครัว ซึ่งอันนั้นก็ควบคุมไม่ได้เช่นกัน
แต่เรื่องกรรมพันธุ์มีส่วนมากเลยไหมครับ
ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนหนึ่งของคนไข้มะเร็งเต้านมประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้มะเร็งเต้านมทั้งหมดเนี่ยจะสัมพันธ์กับเรื่องพันธุกรรมค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมาจาก สิ่งแวดล้อม
อื่นๆ ถูกต้อง
อืมอืมครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อทำไมผู้หญิงไทยจึงเป็นมากขึ้นที่บอก
ก็อย่างที่บอกค่ะ หมอคิดว่าการตรวจคัดกรองเรามากขึ้นค่ะ เราก็จะพบอุบัติการณ์การเกิดโรคมะเร็งเนี่ยมากขึ้น
อืม
แต่ว่าเราพบในระยะที่
อืม
เอ่อ เริ่มต้นมากขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ได้แบบว่าตายไปเพราะมะเร็งไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ๋อครับ
ค่ะ
มะเร็งมะเร็งเต้านมกับมะเร็งส่วนอื่นของอวัยวะนี่ อุบัติการณ์ต่างกันเยอะไหม
มะเร็งเต้านมตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิงนะคะ
ตับ ผู้หญิงนะผู้หญิงอ๋อมันก็เทียบมะเร็งตับเทียบกับมะเร็งมดลูกเทียบกับมะเร็งส่วนอื่นในร่างกายนี่มะเร็ง
ใช่ค่ะ หนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ฉะนั้นมันไม่เกี่ยวอะไรกับอวัยวะส่วนนั้น มันมันเปราะบางกว่าส่วนอื่นหรือเปล่า
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ
มีการวิจัย
<laughs> ไม่เกี่ยวค่ะใช่ค่ะ
แล้ว มันไม่ ไม่ไม่ไอเซลล์ตรงนั้นมันเกิดขึ้น
ก็ เอ่อ อย่างที่บอกค่ะ คือ คือเราบอกไม่ได้ว่าสาเหตุที่แท้จริง
อืม
คือถ้าเกิดเรารู้ว่า อ่ะ มีไวไวรัสตัวหนึ่งที่สัมพันธ์ เราสามารถไปป้องกันได้
ครับ
อุบัติการณ์มันก็จะน้อยลง แต่ตอนนี้เราจับแบบไม่ได้
อืม
อย่างหมอเนี่ยก็มีแบบคนไข้บางคนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเลย
อืม
อายุน้อยด้วย
ครับ
แต่เป็น
เป็นนั่นมันฉะนั้นมันบางทีมันก็ มันก็ไม่สามารถระบุชี้ชัดลงไป
ถูกต้องค่ะ
คือฟันธงไม่ได้ว่า คนอย่างนี้อายุอย่างนี้อาชีพอย่างนี้ กินอาหารอย่างนี้เนี่ยเป็นมากกว่าอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าไม่มีไม่สามารถ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่อาจจะปรับปรุงได้อีกนิดนึงก็คือการทานอาหารที่เป็นก็คือควบคุมให้
อืม
ดัชนีมวลกายหรือว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์นะคะ ก็จะอาจจะช่วยลดได้บ้างบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฉะนั้นเอ่อสุขภาพทั่วไปการออกกำลังกายการนอนให้พอนี่คือพื้นฐานช่วยได้หมดเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อืมอืมอืมเอ่อช่วงนี้โควิดนี่ทำให้คุณหมอที่ดูแลเรื่องเอ่อมะเร็งเนี่ยก็กระทบ มีข้อจำกัดมากขึ้นคนไข้เอ่อต้องเลื่อนการผ่าตัดอะไรไปเยอะไหมครับ
ส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าอย่างของหมอเนี่ยทำงานทั้งสอง part ก็คือทั้งทางรัฐบาลด้วยทางทางเอกชนด้วย
อ๋อ
ในส่วนรัฐบาลเนี่ยกระทบแน่นอน เพราะว่า
อืม
จำห้องผ่าตัดเนี่ยเรามีข้อจำกัดมากขึ้น เราลด
อืม
ปริมาณการผ่าตัดที่ไม่จำเป็นออกไป
อืม ครับ
สำหรับตัวส่วนหมอเองหมอก็จะพยายามเอาเคสพวกมะเร็งมาทำให้เร็วขึ้น แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดด้วยว่าปริมาณห้องผ่าตัดน้อยลง
อืม
มันก็จะไม่ได้เพิ่มไม่สามารถจะ
อืม
รันได้เร็วได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่แล้วเอ่อมีบริหารยังไงครับบริหาร ให้ได้ผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยทำยังไง ซึ่งอันนี้อันนี้ก็อันนี้ทดสอบทดสอบความสามารถการบริหารมากเลยนะ
ไม่ผ่า <laughs> ใช่ค่ะ ส่วนตัวหมอเองคือหมอจะไม่เซตเคสอะไรที่ไม่ใช่มะเร็ง
อ๋อ
เลยค่ะเคสที่ไม่ใช่มะเร็งรอไปก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
ส่วนเคสมะเร็งก็จะรันคิวขึ้นมา ก็พยายามที่จะ ทำหัตถการหรือว่าการผ่าตัดที่ค่อนข้างน้อยให้มากที่สุด
ครับ
ค่ะ ก็คือเพื่อจะได้ปริมาณเคสทำได้เร็วขึ้นนะคะ อือฮึ
อืม
ก็อีกส่วนหนึ่งที่หมอแอบหวังว่าการใช้ cryoablation จะมาช่วยได้ในส่วนนี้ อย่างน้อยก็คือรอระหว่างก่อนผ่าตัดก็ได้
ใช่
จะทำให้มี timing มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คนไข้หมอที่เป็นมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
ก็เสี่ยงที่จะติดโควิดง่ายขึ้นด้วยบริหารสองอย่างนี้ยังไง
โอ้โห <laughs> ประเด็นเลยก็คือถ้าเกิดว่าในช่วงที่ได้รับยาเคมีบำบัดคนไข้ก็จะค่อนข้างอ่อนแอลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
ก็จะมีโอกาสติดเชื้อง่ายขึ้น
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ในกลุ่มนี้
อืม
ตามรัฐบาลก็เขาก็จะแนะนำว่าให้คนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยได้มีโอกาสฉีดวัคซีนเร็วขึ้น เราหวังว่าวัคซีนจะ
ใช่
work ได้เร็ว
มาเร็วนะจะมาเร็วนะครับ
ๆค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าที่น่ากังวลคือสมมติว่าบ้านเดียวกัน มีคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมอยู่
ค่ะ
เป็นคนไข้ของหมอ แต่อีกในบ้านเดียวกันนั้นติดโควิดอ่าเราจะให้เราจะแนะนำคนไข้ของเราที่เป็นมะเร็งเนี่ยประพฤติตัวอย่างไรเขาก็บอกเออเขาขอมานอนโรงพยาบาลได้ไหมก็เตียงก็อาจจะมีปัญหาสองอยู่ที่บ้านเนี่ยจะทำตัวอย่างไรเนี่ยฉะนั้นมันโยงไปทั้งบ้านเลยนะลักษณะนี้
ค่ะ อื ม อืม ใช่ อืม จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบนั้นในกรณีที่คุณสุทธิชัยพูดมาแบบนี้เนี่ย อาจจะต้องพิจารณาก่อนอันดับหนึ่ง
อืม
ต้องตรวจคัดกรองคนไข้ก่อนว่าคนไข้ที่เราที่อ่อนแออยู่แล้วเนี่ยเป็นหรือยัง
ใช่
อ่า ถ้าเป็น
เอ ทีเค เอา
ก็แยกออกมาง่ายเลย
เอทีเคไปก่อนเอาเอาเอทีเค
ถูกต้อง
ไปตรวจเองก่อน
<laughs> ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นถ้าสมมติคนไข้เราไม่เป็น เราแนะนำว่าให้คนไข้เราแยกตัว
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสมมติว่าของญาติเป็น เอาญาติไปกักตัวก็ได้
อยาก ใช่ใช่ใช่ให้ญาติไม่กักตัวก่อนใช่ครับอืม
อ่า หรือถ้าเกิดสมมติว่าญาติไม่สามารถไปกักตัวได้หาทางระบายออกไม่ได้
อืม
สำหรับหมอหมอคิดว่าการที่เอาคนไข้มานอนโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ไม่ได้ใช่ที่ปลอดภัยมากพอเหมือนกันค่ะ อยู่ดีๆก็มีโควิดโผล่ขึ้นมากลางวอร์ดอย่างเงี้ย ก็ก็เจอแบบหลายกรณีแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหมอไม่อาจจะไม่แนะนำให้คนไข้มานอนโรงพยาบาลเพื่อกักตัวแยกจากคนที่ไม่เป็นนะคะอืม
อืม ครับ ใช่ ใช่
ก็
อืม
ก็ อาจจะเป็น
อืม
แนะนำให้เขาเป็นแบบเหมือน Home Isolation แบบ Isolation กันเองอยู่ในบ้านด้วย
ใช่ใช่ไอ้ตรงนั้นน่ะบริหารไม่ง่าย เพราะว่าความเคยชินของคนไทยเนี่ยอ๋อเธอรังเกียจฉันเหรอเอ้ยเนี่ยกินข้าวก็ไม่มานั่งกินด้วยเหรออะไรเงี้ยนะมันก็จะมีมากเลยนะหมอไม่ง่ายเลยนะที่ผมเห็นนี่อืม
อืม ต้องเปลี่ยน mindset ค่ะ
ใช่
mindset ตอนนี้คือเรา คือตอนนี้เราอยู่ในยุคโควิด ซึ่งโควิดเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่โรคที่แบบอยู่หมู่มากแล้วเราจะชนะ หมู่มากแล้วเราจะตายหมู่
ย่า ถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเรา
แยกกันเราอยู่แยกกันเราอยู่รวมกันเราตายนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแยกแยกกันไว้ค่ะ
เออครับครับ อ่าคุณหมอศศิธรอ่าสรุปหัวข้อที่เรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่ที่ด้วยความเย็นเนี่ยเพื่อจะช่วยในการไม่ต้องผ่าตัดมะเร็งเต้านมเนี่ยลองสรุปดูนะครับว่าณวันนี้เป็นยังไงเทคโนโลยีนี้คืออะไร เพื่อว่าคนที่สนใจจะได้เอ่อบอกปรึกษาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ยังไงครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เทคโนโลยีนี้นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่การใช้ความเย็นนะคะ
อืม
มาทำลายตัวเนื้องอก
ครับ
นะคะโดยที่ของส่วนที่เต้านมเนี่ย
อืม
ที่ เอฟ ดี เอ เขา approve แล้วว่าใช้ได้นะคะ ก็คือสำหรับก้อนเนื้อที่ไม่ใช่มะเร็ง
ครับ
โดยที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ยควรจะเห็นโดยการทำอัลตราซาวด์แล้วก็เจาะชิ้นเนื้อพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่มะเร็ง
อืม อืม
โดยที่ก้อนต้องไม่เกินสี่เซน
ครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คนไข้ไม่ต้องการผ่าตัด หมอก็แนะนำให้ทำได้ค่ะ
อืม อืมอืม
ส่วน สำหรับการที่เป็นมะเร็งแล้วอยากจะมาปรึกษาจริงๆก็ต้องทำความเข้าใจกันอีกทีนึง ซึ่งหมอจะไม่สคิปไปแบบว่าโอเคงั้นคุณไปจี้เย็นเลย เราก็ควรจะต้องมาใช่
ไม่ไม่นะ ให้ให้เขาตัดสินเองให้เขาตัดสินเองแต่ได้วาง ภาพให้เห็นนะว่าหนึ่งสองสามเป็นอย่างนี้ก็ที่ความเสี่ยงเป็นอย่างนี้ถ้าทำขั้นตอนแรกอย่างนี้ ถ้าจะลองทำก็ต้องผ่านขั้นตอนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมครับดังนั้นใครที่สนใจจะสอบถามข้อมูลก็ติดต่อไปได้นะครับที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ใช่ไหมครับแล้วถ้ามีใครขอปรึกษาคุณหมอศศิธร
ใช่
สุจริตธนการก็
ค่ะ
น่าจะได้ความรู้อย่างน้อยที่สุดนะครับผมเชื่อว่าคนสนใจมากเพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่ ความจริงนี่นะถ้าเรายิ่งอยู่ไปเนี่ยชีวิตมันจะยืนขึ้นจริงๆนะคุณหมอเทคโนโลยีมันมาเยอะหลายๆเรื่องที่เราเคยคิดว่ารักษาไม่ได้หลายๆเรื่องที่เราไม่เคยคิดว่ามันสามารถ ช่วยรักษาทำให้สุขภาพเราดีขึ้นยั่งยืนเนี่ยมันก็จะ มันก็จะปรากฏขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น ยังไงก็ตามเราหายใจไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไปไหนซะก่อน <laughs> มันมันจะมียาเทคโนโลยีแล้วก็จะมีหมอเก่งๆเนี่ยที่จะมาช่วยทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นโรคที่เคยคิดว่าร้ายแรงที่สุดเนี่ยมันก็สามารถรักษาได้ แม้กระทั่งโควิดผมก็เชื่อว่า ไม่ช้านี้เราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอศศิธรมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ